ปัญหามีให้เราแก้ทุกวัน วันนี้พายุเข้าเต็นท์ถล่มทลาย กระเจิดกระเจิงกันหมดเลยค่ะคือลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกว่าเดินหาเหนื่อยมาก เกือบจะกลับแล้ว หาไม่เจอว่าร้านอยู่ไหน ก็เลยต้องเบิกป้ายบอกทางไปติดตรงฝั่งนู้นโซนต้นไม้แล้วก็ทางเข้าสักนิดหนึ่งเพื่อลูกค้าเราเนี่ยจะได้มาตามป้าย ถ้าคนไม่สังเกตอ่ะก็จะหาอีฟไม่เจอ พออีฟอยู่โซนที่มันค่อนข้างลึก เจ๊แขกก็ลึกกว่าแหละ แต่เจ๊แขกมีเสียงที่ทรงพลังที่เรียก หลาย ๆ คนอาจจะไม่เห็นก็เลยทำป้ายมา สโลแกนของเราว่าไง ยาวตัดสั้นต่อ ไม่พอซื้อ ไม่ชอบหรือทำใหม่ นี่เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว เออเที่ยงคืนกว่าแล้วเรายังไม่กลับบ้านกลับช่องกันเลย เอาข้างนู้นอีกนิดนึง อีกนิดนึง พอ เวลาทำเป็นคนทำอะไรต้องทำให้สุดด้วยดิ เราจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะไม่รู้มันจะเป็นยังไง มันจะดีหรือไม่ดีทำแม่งไปก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เราขึ้นป้ายบอกทางให้ลูกค้าแล้วนะคะ คือถ้าเดินเข้ามาเนี่ยมองสูงๆ ป้ายแดงๆอย่างนี้เลยร้านแม่อรพรรณเดิน เห็นอย่างนี้เดินเข้าไปเลยจ้า อยู่ข้างในอยู่ข้างในในนู้น แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนแม่อรพรรณที่งานเกษตรมอหาดใหญ่กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ใครที่ซื้อไปแล้วเราชอบนะคะ ช่วยกดคอมเมนต์ให้อีฟหน่อยนะ คือมันมีคลิปรีวิวหลาย ๆ คลิปอะดีใจมาก อีฟอะเข้าไปดูคลิปรีวิวทุกคลิปเลยนะ แล้วเห็นลูกค้าอีฟไปคอมเมนต์อะโหโคตรใจฟูเลยขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ เลยค่ะ